วิธีเก็บแขนเสื้อให้เล็กลงนะคะ อันนี้นะคะอันวาดในส่วนของที่เป็นแขนเสื้อค่ะ ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นสัดส่วนที่มันใกล้เคียงกันกับของจริงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันค่ะจะมาวัดให้ดูว่าเรานะคะจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการเป็นตัวช่วยเพื่อที่เราจะได้วัดนะคะ ในการเก็บแขนเนี่ยให้เล็กลงค่ะ อันนี้เป็นแขนเสื้อนะ อันนี้คือหัวแขนค่ะ แล้วก็อันนี้คือตรงปลายแขนเสื้อ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใกล้เคียงของเดิมนะ ในขั้นตอนแรกค่ะ ก็ให้เรานะคะ ลองจับดูก่อน ลองจับที่ตอนที่คนใส่อะค่ะ ลองดูว่าเรานะคะจะเก็บในส่วนของที่เป็นตรงปลายนะคะ เก็บเข้าเท่าไหร่นะคะ ก็วัดดูเลยค่ะ ลองจับดูนะคะ ลองจับตรงปลายแขนดูว่าอพอเราจับแล้วเนี่ยค่ะ เพื่อนๆต้องดูนะว่าตรงปลายแขนตรงนี้อย่าให้มันเล็กเกินนะคะ เพราะถ้าเกิดเราค่ะเก็บเล็กลงมากอะตรงปลายแขนตรงนี้เขาจะดึงแขนออกมาลำบากนะคะ มันจะไม่สามารถเอาแขนเนี่ยสวมเข้าไปได้นะคะ ตรงตรงช่วงนี้ต้องดูก่อนว่า พอหลังจากที่เราค่ะจับไอ้ส่วนที่เป็นผ้าตรงแขนเสร็จแล้วเนี่ยลองให้เขาค่ะเอามือเข้าออกนะคะ ว่าเขาเนี่ยเอามือผ่านเข้าได้ไหมตรงส่วนนี้นะคะ โอเคนะ ก็ให้เราจับดูค่ะว่าเท่าไหร่ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะจับในส่วนของที่เป็นท้องแขนนะคะ ตรงนี้นะคะ ลองจับผ้าดูว่าเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าเราค่ะลองจับดูแล้วว่าอ๋อโอเค มันจะเก็บเข้าประมาณเท่านี้เพื่อให้ท้องแขนตรงนี้นะคะ มันเล็กลง ลองจับไล่ดูค่ะ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ส่วนใหญ่นะคะ ในส่วนที่เป็นใต้วงแขนตรงนี้ค่ะ ใต้รักแร้ตรงนี้เขาจะไม่เก็บนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บจากใต้ท้องแขนตรงนี้นะคะ ไล่ลงไปนะคะ เพื่อให้ตรงปลายตรงนี้เล็ก แล้วก็ท้องแขนตรงนี้นะคะ เล็กนะคะ พอเราค่ะจับคร่าวๆแล้วว่ามันจะได้ประมาณเท่านี้นะ ต่อจากนั้นค่ะก็ให้เรานะคะ เอาเสื้อนะคะพลิกออกมาฝั่งที่เป็นตะเข็บนะคะ นี่คือฝั่งที่เป็นตะเข็บตรงนี้ มันก็จะเห็นตะเข็บตรงนี้นะคะ เราจะไม่วัดจากด้านนอกนะคะ จะวัดจากข้างในเท่านั้น แล้วพอต่อจากนั้นค่ะ เราจะใช้ไม้โค้งนี้นะคะ เรียกว่าไม้โค้งสะโพก ตรงนี้นะคะ ในการเป็นตัวช่วยเพื่อที่เราค่ะจะได้โค้งแขนให้มันสวยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เอาไม้โค้งนะคะ วางตรงจุดที่เป็นใต้วงแขนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จุดตรงปลายสุด แล้วก็ใช้ไม้โค้งค่ะในการวางโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีความเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้เราค่ะมองไอ้จุดเชื่อมนะคะ ที่เราได้จับเอาไว้ตอนที่เขาลองสวมเนี่ยว่าเราเนี่ยจะเก็บเข้าประมาณเท่านี้ นี่นะคะ มันก็จะเป็นเส้นที่จุดตัดค่ะ มันจะผ่านกันพอดี ให้เราเลื่อนได้นะคะ ลองเลื่อนไม้โค้งดูว่าประมาณเท่าไหน ที่เราจะเก็บเข้านะคะ มันก็จะพอดีเลยเนี่ย เพื่อนๆดูนะเห็นไหม เส้นเนี่ยพอดีเลยเห็นปะ เนี่ยเชื่อมต่อกันได้พอดีเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าไม้โค้งสะโพกนะคะ ใช้มาช่วยค่ะ นี่เลย ต่อจากนั้นก็ขีดเลยค่ะ เราก็จะได้เส้นนี้แทน เห็นไหมคะ ท้องแขนก็จะสวยค่ะ แล้วพอเวลาเขาใส่นะคะ มันก็จะ slope พอดีแขนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการค่ะ ที่แก้แล้วเนี่ยแขนเสื้อเนี่ยออกมาสวยแน่นอน เนี่ยเห็นปะ แขนเสื้อก็คือจะ slope สวยค่ะ แล้วก็เล็กลงด้วยนะคะ ใส่แล้วก็สวยแน่นอน อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขนะคะ สำหรับวิธีการ เก็บแขนเสื้อให้เล็กลงนะคะ เราจะเก็บจากใต้ท้องแขนโดยใช้ไม้โค้งสะโพกนะคะ ในการช่วย โอเคค่ะ วิธีการมีเท่านี้ค่ะ